สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพชร์ อานนท์ทำใจได้หลังสองนักแสดงแห่ศัลยกรรมบอกหน้าเปลี่ยนไม่มากทำเอาผู้กำกับดังอย่างพชร์ อานนท์ถึงขั้นกุมขมับอย่างมากหลังจากที่สองนักแสดงภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ทั้งหญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์และสิตางบัวทองเน็ตไอดอลสายสะบัดทยอยไปทำศัลยกรรมกันซึ่งก่อนหน้านี้พชร์ อานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวตัดพ้อเลยทีเดียวล่าสุดพชร์ อานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าความจริงตนบอกทั้งคู่ไปแล้วว่าอย่าเพิ่งทำอยากรอให้ถ่ายหนังให้เสร็จก่อนจะทำอะไรคือเต็มที่เลยไม่งั้นมันจะลำบากตอนการถ่ายทำแต่ทั้งหญิงลีและสิตางบัวทองก็ไปทำมาซึ่งหลังจากที่เห็นผลลัพธ์หลังทำศัลยกรรมแล้วตนมองว่าไม่เป็นไรยังสามารถถ่ายทำต่อได้โดยพชร์ อานนท์ได้อธิบายในเคสของสิตางบัวทองว่าหลังจากที่เห็นใบหน้าของจริงแล้วก็มองว่าไม่มีปัญหามากเท่าใดนักเนื่องจากหน้าสิตางไม่ค่อยเปลี่ยนแต่ที่เห็นเหมือนฟ้านปิงปิงซูเปอร์สตาร์คนดังนั้นก็เพราะว่าใช้เทคนิคการแต่งภาพเข้าช่วยส่วนในเคสของหญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นั้นพชร์ อานนท์อธิบายว่าหญิงลีได้มีการโทรมาขอว่าจะทำศัลยกรรมบริเวณตาเนื่องจากช่วงหนังตาตกซึ่งตนก็อนุญาตเพราะกลัวว่าถ้าห้ามเขาจะคิดว่าเราไปขัดขวางความสวยของเขาแต่ตนก็คิดว่าการทำตาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายอีกอย่างช่วงนี้เราไม่สามารถถ่ายทำได้อยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพชร์ อานนท์กล่าวว่าแอบคิดนะว่าที่แต่ละคนห่วงเรื่องความสวยงามทั้งๆที่จริงแต่ละคนขายภาพลักษณ์การเป็นตัวเองซึ่งหากมองอีกมุมนึงตนมองว่าถ้าเกิดว่าขายความสวยแล้วบางทีคนอาจไม่ชอบก็ได้ทั้งนี้พชร์ อานนท์ยังได้เล่าถึงบทบาทของทั้งคู่อีกด้วยว่าไม่มีทางเปลี่ยนบทของทั้งหญิงลีหรือสิตางบัวทองอย่างแน่นอนยังคงความสนุกเหมือนเดิมอีกอย่างตอนนี้ภาพยนตร์ได้ถ่ายทำไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีกนิดหน่อยเท่านั้นเองโดยส่วนตัวพชร์ อานนท์ยังเชื่อว่ายังสามารถถ่ายต่อเนื่องไปได้เนื่องจากมีเทคนิคในการใช้เครื่องแต่งกายช่วยหรืออาจจะเป็นการแต่งหน้าหรือใช้เมคอัพเข้าช่วยก็จะสามารถคงคอนเซปต์เดิมได้แต่ความสนุกจะยังคงเหมือนเดิมแน่นอนเราเคยพูดไปแล้วว่าอย่าเพิ่งทำอยากให้รอให้หนังจบก่อนถ้าหนังจบแล้วจะทำอะไรก็ทำเลยเพราะเราไม่อยากให้หนังมัน continue ลำบากอย่างแม่สีตางเขาไปทำครั้งแรกแล้วสักพักก็ไปทำทั้งหน้าแต่โชคดีที่ว่ามันไม่เปลี่ยนอะไรมากเพราะว่าที่เห็นเปลี่ยนนั้นก็เพราะว่าเขาใช้ retouch เราก็โอเคไม่เป็นไรจากนั้นสักพักแม่หญิงลีก็โทรมาบอกว่าขอไปทำตาหน่อยเราก็โอเคอนุญาตถ้าเราไปห้ามเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปขัดขวางความสวยเราก็เลยไม่ห้ามพชร์ อานนท์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ